ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ ครับมาแล้วเด้อครับไกเชฟน้องรถใหม่เนาะครับผมเขามาฮอด มือไปยังเช้าแล้วครับผมครับสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเป็นไกบกเชฟสแตนเลสครับผม ครับสำหรับยิงป่าเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเป็นรุ่นนี้แล้วครับพี่น้องรถนี้ครับผมเป็นรุ่นนี้ครับผมถ้าพี่น้องอยากได้ไก่ตัวนี้ ครับให้แจ้งว่าแบบ ไก่ที่มีเบอร์โทรอยู่ด้านข้างนะพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็ ไลน์ ID ครับผมนะให้แจ้งว่า ตัวมีเบอร์โทรอยู่ด้านข้างวางสีเด้อพี่น้องเด้อเป็นไกบกเชฟสแตนเลสครับพี่น้อง350 บาทครับผมพี่น้องราคาเขาครับผมครับ ร้านเป็นใช่หน่อย ครับ แบ่งขายให้พี่น้องครับผม ครับสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ เพจปืนยิงป่าไว้ใส่ครับผมแล้วพี่น้องที่เฮ็ดไว้ ขายก็ ครับราคาบ่ถูกครับบ่แพงครับผมพี่น้องพอใส่ครับผม ครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับเด้อพี่น้องครับผมสำหรับยิงปลาครับผม ครับ ครับพี่น้องอยากได้รุ่นนี้ก็ให้เน้นมาจากน้อยครับผมว่าเอารุ่นเบอร์โทรเด้อพ่อใหญ่ใช้น้อยเอาซั่นรุ่นที่มีเบอร์โทรด้านข้างเอาซั่นครับผมเข้าใจกันรู้เรื่องครับผมพี่น้องครับ ครับเพราะว่า ร้านพ่อใหญ่น้อยมีขายอยู่2รุ่นเนาะครับพี่น้อง <coughs> สนใจก็ ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ ครับอย่าลืมครับผม ไกบกเชฟสแตนเลสครับผมเชฟนกรุ่นใหม่บ่บางตาครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวสวมใส่ลูกของพี่น้องมือครับผม
โหลจ้า
ครับ
จ้า
ครับ ครับผม ครับ เป็นแบบสแตนเลสเซฟพี่น้องเด้อราคา350 บาทคือเก่าพี่น้องครับผมสนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม อย่าสะครับผมของหมดเร็วครับผมพี่น้อง ครับ ของหมดเร็วมากร้านพยาชัยน้อยแป๊บเดียวหมดครับผมพี่น้อง ฝ่าโทษฝ่าเอาครับผมพี่น้อง ครับ
รู้จักใช่บ่
ครับ
โอ้สุพัฒน์บ่แม่น
ครับผม
เพื่อสุพัฒน์บ่แม่น
สนใจฝากซ้ำนี้ครับผมพี่น้องฝากโทรมานะครับเด้อพี่น้องเขาไล่บ่ได้ก็โทรครับผม ครับปกติก็มันก็เป็น ID ไลน์ของพ่อใช้น้อยแหละครับนี่ตอนเพื่อนเต็มก็ที่เขายากก็ โทรก็ได้ครับผมโทรเลยเด้อครับผมโทรเน้นโทรก็ได้ครับผมพี่น้อง ถ้าเขาไล่ได้ก็เขาครับผมพี่น้องครับ ฝากซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามชมและก็อุดหนุนสินค้าพ่อใช้น้อยครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ